ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีพิจิก สำหรับชาวราศีพิจิกคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีสิงห์ชาวราศีกุมภ์ชาวราศีพฤษภคุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% บวกลบ และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีเมษคุณเป็นคนราศีกันย์คุณจะเป็นคนราศีใดแล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดาวพลูโตอยู่ในราศีพิจิก คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ สวัสดีครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ก็จะขอมอบของขวัญปีใหม่ให้กับทุกท่านเลยนะครับ คือทุกท่านที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือนทั้งสองช่องนะครับ ช่วงนี้นี่คือจะลดค่าสมัครให้ 70% ฟรี หมายถึงว่าให้คุณสมัครทั้งสองช่องก็คือช่องแรกก็คือ Uranian 100 บาท และอีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือช่อง Uranian Line 80 บาท ก็คือปกติทั้งสองช่องเนี่ยก็คือเสีย เดือนหนึ่ง รวมกัน 180 บาท สำหรับ เดือนแรกนี้นะครับ ก็คือเมื่อคุณสมัครแล้วเนี่ย ผมจะโอนเงินกลับไปให้คุณนะครับ 70% นี่คือ 126 บาท ก็คือจริงๆแล้วปกติ 70% 126 บาทเนี่ยมันจะเป็นรายได้ที่ YouTube แบ่งมาให้กับผม ผมจะ ไม่เอานะครับ เดือนแรกนะครับ ก็คือจะให้คุณได้ ลองดูว่าเมื่อเป็นสมาชิกช่องแบบรายเดือนแล้วเนี่ย คุณจะได้ดูคลิปก่อนคนอื่นล่วงหน้า 30 วัน ไม่มีโฆษณานะครับ ก็คือคุณก็จะเสียค่าสมัครเองจริงๆเนี่ยก็คือ 54 บาท 54 บาทนี่ก็คือเป็น 30% ที่ เป็น ส่วนแบ่งที่ YouTube เป็นค่าใช้จ่ายที่เขาจะ ได้ไปนะครับ คราวนี้นี่เมื่อคุณสมัครครบทั้งสองช่องแล้วนะครับ คุณก็แอดไลน์ มาหาผมนะครับ ผมก็จะหาจุดเจ้าชะตาฟรีมูลค่าให้คุณ 444 บาท สำหรับคนที่ใช้ iPhone จะมองไม่เห็นปุ่มสมัคร คุณก็ไม่ต้องตกใจนะครับแต่คุณทักมาเดี๋ยวผมจะบอกวิธีแก้ปัญหาให้นะครับ สำหรับผู้ที่สมัครไม่เป็นนะครับ หรือทำไม่เป็นนะครับ คุณก็ทักมานะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีสมัครให้นะครับ โอเคนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการก็คือวันที่ 3 เดือน 1 มกราคม 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า บางคนถามว่าผมเปิดสอน เรียนดวงยูเรเนียนไหมตอนนี้เปิดสอน สำหรับคนที่อยากเรียนดวงยูเรเนียนแล้วนะครับ ก็คือเรียนกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณแบบ ดูดวงเองเป็นแน่นอน 100% ผม รับรองว่า สอนให้คุณจากยูเรเนียนที่มันยากๆเนี่ย ให้คุณแบบเข้าใจง่ายด้วยโปรแกรมที่ผมใช้ แล้วก็คุณสามารถดูดวงคุณ ดูดวงเพื่อนๆ ดูดวงญาติพี่น้องของคุณ แล้วก็จะสอนหมดก็คือ ดูดวงรายปีรายเดือนนะรายสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย จะบอกเคล็ดลับให้หมดแล้วก็บางคนอยากดูดวงความรักก็จะสอนเอาดวงมาประกบดวงเราคนที่เราชอบว่าเข้ากันได้ไหม นะทำให้คุณแบบรู้ว่า แบบจะคบกันไปได้มากขนาดไหนหรือดวงที่เราทำธุรกิจกับคนคนนี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแบบดูได้คือให้คุณดูดวง ของคุณเองได้แน่นอน 100% แล้วก็ สอนแบบ ไม่มีกั๊กก็คือให้หมด ก็คือแบบเรียกว่าไงอ่ะไม่มีเลี้ยงไข่เลยแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับราคาค่าเรียนเนี่ย สำหรับคนที่ ไม่เดือดร้อนเนี่ยก็คือค่าเรียนเนี้ยก็คือคอร์สหนึ่ง 28,000 บาทนะ แล้วก็เรียกว่า เรียน10วันวันละ1ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มีคลิปการสอนให้ ก็คือผมก็จะไปสอน หน้าจอคอมคุณที่บ้านคุณเลยอ่ะแบบเปลี่ยนเหมือนสอนออนไลน์แหละ นะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ผมก็จะไปสอน แล้วก็เป็นการสอนตัวต่อตัวทำให้คุณเรียนรู้เรื่อง แล้วก็ นัด วันเวลาที่คุณสะดวกได้นะครับ แล้วก็สอนแบบกันเองสบายใจได้เนาะได้แน่นอนว่า คือผมเน้นเลยนะครับว่า ผมจะสอนให้คุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน 100% แล้วก็อะไรที่มัน แบบจะสอนแต่พื้นฐานระดับกลางแล้วก็ไปขั้นสูงผมจะเน้น ขั้นสูงเพื่อให้คุณแบบ คือพูดง่ายๆอ่ะ ไอ้ที่ผมสอนเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ยเรียกว่าเก็บประสบการณ์มา 21 ปีเนี่ย ภายใน 10 วัน 10 ชั่วโมงเนี่ยผมให้คุณหมดเลย คือไม่มีกั๊กเลยอ่ะคือเพื่อให้วิชาเนี่ย มันอยู่ใน คนไทยประเทศไทยแบบเนี้ยนะ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณเรียนกับผมได้แล้วก็เพียงแต่ว่า คุณต้องใช้อุปกรณ์ก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์แบบ PC ตั้งโต๊ะ หรือเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเป็นระบบพวก Windows นะถ้าเป็นพวก Apple Mac เนี่ยโปรแกรมมันจะไม่สามารถที่จะรันได้เพราะว่าเขาออกแบบโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ย ที่รันติดตั้งบนระบบ Windows เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกเลยสำหรับผมนะมันสุดยอดมากนะผมสอนให้คุณแบบหมดเปลือกเลยไม่มีกั๊กคือให้คุณไปดูดวงของคุณเองได้เลยแบบ คือคุ้มมากเลยนะ 28,000 บาทเนี่ยแล้วก็รวมโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนก็เรียนได้นะครับ คือ มันก็คือให้หมดอะนะคือเรียกว่าคุ้มแน่นอน อย่าลืมนะครับ เน้นให้คุณดูดวงของคุณเองเป็น แน่นอนอะไรที่ยากๆเนี่ยผมจะอธิบายแบบสั้นๆเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วก็จะมีคลิป ส่งไปให้คุณดู คุณก็จะเหมือนแบบดูซ้ำไงเฮ้ยตรงนี้ตั้งดวงยังไงอ๋อดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ อ๋อมันก็ไม่ยากนี่อะไรประมาณเนี้ย ดูเองเป็นแน่นอน 100% ด้วยโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็เลยแบบ มาแนะนำประชาสัมพันธ์นะ อันนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือจุดเจ้าตา ascendant ส่วนลงเสียจุดเจ้าตาจันทร์ เท่ากับจุดเจ้าตา ascendant ความหมายจะแปลว่า ความคุ้นเคยของบุคคลเพศหญิง การคบหาสมาคมกับบุคคลอื่นที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ใกล้ชิด ถูกผู้อื่นชักนำ เข้าไปในสังคม อันนี้คือผมอ่านจากตำราเยอรมันที่แปลเป็นภาษาไทย เดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับเรื่องงานเรื่องความรักทั้งดีและไม่ดีนะครับ คราวนี้เราจะมาดูเรื่องของ งานที่ดีแล้วก็เรื่องของเงินโอกาสนะครับ ความสำเร็จ ทุกราศีเลยนะครับถ้าคุณดูคลิปผมนะครับ คุณ สามารถดูได้นะครับถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตานะครับ หรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ราศี พฤศจิกที่ค่าองศาที่5องศา ราศีพฤศจิก50ลิบดานะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวอยู่ที่ค่า อยู่ที่ค่าองศาที่5องศาราศีพฤศจิก50ลิบดาเหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นกับคุณ 100% นะครับ แต่ถ้าเลื่อนมา ก็จะเกิดขึ้น 90 80 70 ลดหลั่นกันไปนะครับ คราวนี้เนี่ย เราจะมาลงรายละเอียดนะครับ จุดที่มาสู่รังสีคือดาว2ตัวรวมกันก็คือจุดเจ้าตา Ascendant กับจุดเจ้าตาจันทร์เนี่ยครับ center ตรงกลางเรียกว่าศูนย์รังสี หรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด mid point นะครับ ทีนี้ค่าองศาที่ผมบอกว่า อยู่ที่ 5 องศาราศีพิจิก 50 ลิบดาเนี่ย อันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีมิถุนก็คือเรื่องของดาวพุธ ซึ่งตรงนี้มันก็จะตีความหมายได้ว่า ช่วงนั้นเนี่ยตัวของเราเนี่ยจะมีเรื่องของ การเดินทางเรื่องของเอกสารสัญญา หรือเรื่องของข่าวสารข้อมูลบางอย่าง ที่มีเรื่องของการติดต่อ ก็สามารถที่จะทำให้ ตัวเราเนี่ยได้ของที่เราถูกใจบางสิ่งบางอย่างได้ ที่บอกว่าของถูกใจบางสิ่งบางอย่างได้เพราะว่า ในราศีพฤศจิกของคุณเนี่ย ก็จะมี เรือนชะตาที่4เนี่ยเข้ามามีอิทธิพล กับตัวของเราเนี่ยค่อนข้างมากถึงประมาณ 80% ซึ่งเรือนตาที่4ก็คือดาวจันทร์นี่คือจุดเจ้าตาจันทร์ในดวงยูเรเนียนเนี่ยมีความหมายเหมือนกัน เพียงแต่ว่าในดวงยูเรเนียนเนี่ยดาวจันทร์เนี่ย ก็จะเป็นจุดเจ้าตาดวงตัวหนึ่งซึ่งจะหมายถึงแม่อารมณ์ผู้หญิงในบ้านชั่วโมง นะ คราวนี้เนี่ยมันก็จะแปลว่าเรามีโอกาสที่เราจะได้ของที่เราถูกใจบางสิ่งบางอย่าง คราวนี้เราก็จะมาลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ เรามาดูนะครับจุดเจ้าตา Ascendant ตัว A Ascendant นี่คือสิ่งแวดล้อมที่บ้านที่ทำงานญาติสนิทคนที่เรารัก คราวนี้จุดเจ้าตา Ascendant 9องศาในวันนั้นเนี่ยอยู่ที่ 9 องศา ราศีสิงห์53 ลิบดาเนี่ย อันนี้ได้รับอิทธิพลของราศีกรกฎก็คือจุดเจ้าตาจันทร์เป็นการตอกย้ำว่า ของที่คุณจะได้เนี่ยมีโอกาสที่คุณจะได้ของที่คุณถูกใจบางสิ่งบางอย่าง เช่น ยกตัวอย่างสมมุติว่าบางคนทำธุรกิจส่วนตัวขายของ หรือทำงานของเราเอง ช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมี ลูกค้ามาจ้างงานคุณ หรือคุณอาจจะได้ผลประโยชน์บางอย่าง ที่เรามีความรู้สึกว่า เราทำงานออกไปแล้ว มีคนชื่นชม มีหน่วยงาน เหมือนแบบเขาอาจจะแบบว่ารอคอย ในผลงานของเราเพราะว่า จันทร์เนี่ยมันก็จะแปลว่าของที่ถูกใจแล้วอยู่ในราศี สิงห์ราศีสิงห์เนี่ย จุดเจ้าตา Ascendant เนี่ยราศีสิงห์ก็คืออาทิตย์อาทิตย์ก็หมายถึงตัวคุณ มันก็จะแปลว่าตัวคุณจะได้ของที่เราถูกใจ มันก็จะเปรียบเสมือนว่าอาทิตย์เนี่ยมันก็จะแปลว่าพ่อใช่ไหม จันทร์เนี่ยก็จะแปลว่าแม่อย่างเงี้ย มันก็เหมือนพ่อแม่มาเจอกัน มันก็เหมือนแบบอาทิตย์ก็เหมือนร่างกายจันทร์มันก็เหมือนแบบ อารมณ์ก็คือคนเราก็ต้องมีทั้งร่างกายและอารมณ์มาประกอบร่างกัน ซึ่งอันนี้มันก็จะเป็นทิศทางที่ แปลความหมายว่า เราเนี่ยจะมีโอกาสที่เราจะได้ของถูกใจ หรือยกตัวอย่างบางคนทำงานอยู่ในองค์กร คุณอาจจะ ทำงานบางสิ่งบางอย่างแล้ว เพื่อนร่วมงานหรือว่า คนที่เราเนี่ย ต้องติดต่อด้วยอาจจะเป็นหน่วยงานหรือว่าเพื่อนฝูงเนี่ย เขาเห็น การทำงานของเราเนี่ย เขาอาจจะแบบชื่นชมผลงานที่เราแสดงออกมา ลูกค้าพึงพอใจ หรือว่า คนที่เขารอคอยในการแก้ปัญหาของคุณเนี่ย เห็นผลงานของคุณออกมาแล้วเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า เขาสมกับที่เขารอคอย แล้วเขาก็ชื่นชมเราอย่างเงี้ยเราก็เหมือนแบบอาจจะได้ความดีความชอบ หรืออย่างที่บอกบางคนขายของหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้ ของที่เราถูกใจเช่น อาจจะเป็นเงินหรืออาจจะเป็นคำชม ก็สามารถตีความหมาย แบบนี้ได้มันเป็นทิศทางที่ถูกใจ นะ คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลงรายละเอียดตรงนี้นะครับ จันทร์ดาวจันทร์ ก็อยู่ที่1องศาราศีกุม48ลิบดา อันนี้เนี่ย อันดับแรกเนี่ยอยู่ในราศีกุมก็คือดาวยูเรนัสแล้วก็1องศาราศีกุม48ลิบดาเนี่ยก็คือดาวอังคารในราศีเมษ มันก็จะแปลว่าการเกิดบางอย่างในการติดต่อใหม่ ที่แบบ รวดเร็วแบบฉับพลันที่คุณไม่ได้คาดคิด คุณอาจจะได้ของที่คุณถูกใจมาแบบรวดเร็วไม่ได้คาดคิดเช่นยกตัวอย่างอย่างที่ผมบอก อาจจะมี การติดต่อกับชาวต่างชาติหรือการติดต่อทางโลกออนไลน์เพราะยูเรนัสเนี่ย ก็คือดาวยูเรนัสก็คือ แปลว่า ทันสมัยมันก็สามารถแปลว่าคอมพิวเตอร์โลกไซเบอร์อินเทอร์เน็ตได้ แปลว่าคุณอาจจะมีเรื่องของการติดต่อ ทาง แบบที่คุณไม่ได้คาดคิด แล้วก็ การที่คุณได้รับการติดต่อแบบที่เราไม่ได้คาดคิดเนี่ย ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ย ได้ของที่เราถูกใจเช่น คุณอาจจะได้ตำแหน่งงานใหม่หรือคุณอาจจะได้หน้าที่บางอย่างใหม่ หรือคุณอาจจะต้องเข้าไปข้องเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่างใหม่ที่เรามีความรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นผลประโยชน์บางอย่าง ที่มา สู่เราเนี่ยโดยที่ว่าเราอาจจะไม่ได้คาดคิด คาดหวังไว้อย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะตีความหมายแบบนี้ได้ แล้วก็มันเป็นการเกิดใหม่ เพราะว่าดาวอังคารในราศีเมษนั่นคือการเกิดบางสิ่งบางอย่างใหม่ เช่นคุณอาจจะได้งานใหม่หน้าที่การงานใหม่ลูกค้ารายใหม่ หรือว่าเงินก้อนใหม่ อันนี้เนี่ย ก็จะเป็น ทิศทางที่เราสามารถที่จะแบบรู้แนวได้ นะ แล้วก็ ถ้าลงในรายละเอียดเนี่ย ดาวจันทร์ตรงนี้นะอยู่ในเรือนชะตาที่6ซึ่งเรือนชะตาที่6ก็จะหมายถึง กิจกรรมที่เราจะต้องทำเช่นงานเรา หรือว่ากิจกรรมที่เราจะต้องมีการ ลงมือปฏิบัติ นะ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนแบบเราลงมือปฏิบัติเราลงมือ ทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็จะเป็น ของที่เรามีความรู้สึกว่า เราทำได้แล้วคน ก็ชื่นชมเราอ่ะเช่นอาจจะเป็นลูกค้าชื่นชมเรา หน่วยงานชื่นชมตัวของคุณอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่ดีได้ คราวนี้เนี่ย เราก็จะมาดูตรงนี้ต่อAscendant ตรงเนี้ย ไอจุดที่สุดท้ายเนี่ย Ascendant เนี่ยมันอยู่ใน25 องศาราศีกรกฎ38ลิบดา อันนี้ก็อยู่พิกัดของราศีกุมก็คืออยู่ใน ค่าองศาดาวยูเรนัสแต่ว่าอยู่ใน ราศี กรกฎก็คือดาวจันทร์ก็คือของที่คุณถูกใจเนี่ยจะมีโอกาสที่คุณจะได้มาแบบที่คุณไม่ได้คาดคิดเพราะว่าอยู่ในเรือนชะตาที่12เรือนชะตาที่12ก็คือดาวเนปจูนเนปจูนก็เหมือนแบบ สิ่งที่คุณคิดว่าคุณไม่ได้คุณก็มีโอกาสที่คุณจะได้กลับคืนมาเช่น คุณอาจจะไม่คิดคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ได้งานนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้งานนี้ หรือ คุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ได้เงินก้อนนี้ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เงินก้อนนี้กลับคืนมา หรืออาจจะเป็นโอกาสบางอย่างที่ เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่มันก็มีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นได้โดยที่ว่าคุณแบบไม่ได้คาดคิด นะ คราวนี้จะลงรายละเอียดที่ลึกเข้ามาเนี่ยจุดที่มันศูนย์รังสีตรงนี้นะครับ ก็คือมาทำมุมกับดาวทิพย์อพอลลอนในการโคจรจริงณวันนั้น ดาววงนอกนี่คือดาวที่โคจรจริงณวันนั้น ดาวทิพย์อพอลลอนแปลว่าอะไรอ่านความหมายคุณฟังก่อน ดาวทิพย์อพอลลอนมีเฉพาะในดวงยูเรเนียนเท่านั้น ดวงยูเรเนียนไม่ใช่โหราศาสตร์ตะวันตกคนละวิชากัน ดาวทิพย์อพอลลอนแปลว่าประสบการณ์ ความสำเร็จ ชื่อเสียงสันติสุขธุรกิจการพาณิชย์วิทยาการการแผ่ขยายความไกลและความกว้างความหมายทั่วไปวิทยาการความหลากหลายสันติสุขการซื้อขายแลกเปลี่ยนโชคทางการค้า อันนี้มันเป็นความหมายถึงเรื่องของความสำเร็จ คราวนี้เนี่ยเราก็มาดูนะครับ ดาวทิพย์อพอลลอนอยู่ที่5องศา ราศีพฤศจิก ศูนย์ลิบดาเนี่ย อันนี้เนี่ยมันอยู่ พิกัด ได้รับอิทธิพลของ ราศีมิถุนก็คือดาวพุธ ก็คือจะมีเรื่องของ การติดต่อบางอย่างที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ อย่างที่ผมยกตัวอย่างคุณอาจจะขายของได้ดีขึ้น เช่น ยกตัวอย่างสมมุติว่าวันหนึ่งคุณขายของได้วันละ 1,000 บาท ช่วงนั้นคุณอาจจะขาย ได้วันละ 1,500 บาทอย่างนี้ก็ได้ อันนี้มันก็อยู่ที่ธุรกิจของคุณอย่างเงี้ยอันนี้คือการเปรียบเทียบให้คุณแบบ ไป ประยุกต์กับ ไลฟ์สไตล์หรือว่าอาชีพของคุณได้นะครับ คราวนี้เนี่ย หรือบางคนทำงานอยู่ในองค์กรคุณอาจจะทำงานประสบความสำเร็จบางอย่างที่เติบโตขึ้นอย่างนี้ก็สามารถตีความหมายแบบนี้ได้ แล้วก็เราก็มาโยงตรงนี้ จุดที่มันศูนย์องศาตรงนี้นะครับมาเจอกับดาวเนปจูน ดาวเนปจูนที่135องศา ซึ่ง ดาวเนปจูนก็จะหมายถึงหมอกควันแก๊สน้ำมันสภาวะคลุมเครือไอระเหยของเหลวไม่เปิดเผย ลับๆล่อๆไอเดียความคิดจินตนาการต่างประเทศ แล้วก็ดาวเนปจูนอยู่ที่20องศาราศีมีน42ลิตราเนี้ย อันนี้ก็ได้รับอิทธิพลของดาวพฤหัสก็คือเรื่องของความสำเร็จ การขยายตัวก็สามารถตีความหมายว่าช่วงนั้นเนี่ยก็มีโอกาสที่คุณจะมีความสำเร็จในสิ่งที่คุณไม่ได้คาดคิด อย่างที่ผมยกตัวอย่าง เช่นคุณอาจจะคิดว่าคุณไม่ได้งานนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะได้งานนี้ หรือว่าบางอย่างที่คุณคิดว่าคุณไม่น่าจะ มีความสำเร็จในบางเรื่องก็มีโอกาสที่จะมีการเติบโตบางอย่างที่โดดเด่นได้ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่สำคัญนะ ที่มันเป็น เหมือนแบบคุณไม่ได้คาดคิดอะแต่มันก็มาได้แบบเนี้ยความสำเร็จ เพราะว่ามันมาโยงกับ ดาวทิพย์อพอลลอนอพอลลอนก็คือโชคการค้า วิทยาการความรู้แบบนี้ อันนี้ก็คือด้านดี 70% เรื่องงานเรื่องเงินนะครับ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอนเพราะว่า ช่องผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ General Reading General Reading ก็คือเป็นการอ่านดวงโดยภาพรวมใช่ไหม อันนี้ แบบผมเจาะจงว่า มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แต่คุณไม่ต้องมาเชื่อผมเพราะว่าผมอยากให้คุณแบบ เอากระดาษปากกาจดที่ปฏิทินแล้วไปพิสูจน์กับผม ว่ามันจะเกิดขึ้นกับคุณ ถ้าคุณไม่จดคุณก็จะลืม นะ เพียงแต่ว่าคุณที่ดูคลิปนี้100 คนก็จะ100อาชีพแล้วคุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ นะแต่อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน แล้วก็ผมก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกช่องรายเดือนทั้ง2ช่อง ก็คือช่อง Uranian รายเดือน100 บาทใช่ไหม แล้วก็ช่องที่2 Uranian รายเดือนเดือนละ80 บาท ก็คือYouTube แบ่งรายได้ 70% ผมก็ได้2ช่องเนี่ยก็คือได้120 บาท เงินนั้นก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ใช่ไหม ไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยอะไรนะนี่ผมมาชี้แจงก่อน แล้วก็คนที่เป็นสมาชิก2ช่องคุณ add ไลน์มาผมก็จะหาจุดเจ้าตาให้คุณ ดูคลิป สูงสุด5ราศีน้อยสุดก็ประมาณ3ราศี ก็จะมีอิทธิพลกับคุณไปตลอดชีวิต ก็คือฟรีมูลค่า444 บาทในการหาจุดเจ้าตา คุณก็ทักมานะ แล้วก็ ข้อดีของคนที่เป็นสมาชิกช่องคุณก็ได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น 30 วันนะ ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาไม่มีจอมืด คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกช่อง ก็ได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อน 3 วัน 5 วันบวกลบ ระหว่างดูอาจจะมีจอมืดมีโฆษณา ก็อย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลย นี่ผมก็เลยต้องมาขอโทษนะทีนี้ ทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่องเพราะว่า เท่าที่ศึกษาดูก็คือยอดวิว YouTube 10,000 วิวก็ได้เงินประมาณแบบ$1 30 บาท อันนี้คลิปผมอธิบายละเอียดแบบเนี้ย คนจะดูแค่มี100คนใช่ไหมมี200คนแบบเนี้ย ก็คือมีแบบ คนดูที่สนใจจริงๆอ่ะน้อย ฉะนั้นคลิปหนึ่งก็จะได้ เงินจาก YouTube ก็ประมาณสัก75 สตางค์1 บาทอะไรประมาณนี้ ก็ยังไม่พอซื้อ มาม่าห่อละ5 บาทมาต้มกินแบบเนี้ย อันนี้คือเหตุผลว่าทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่อง นะ ก็ถ้าใครสนใจก็สมัครสมาชิกได้ ใครไม่สมัครก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ดูได้แต่ก็อาจจะมี หงุดหงิดนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยอันนี้ผมก็เลยมาชี้แจงหวังว่าทุกคน คงจะให้อภัย คราวนี้เนี่ยแล้วเราจะมาลงรายละเอียดเรื่องของความรักที่ดี 70% สำหรับคนที่ไม่ต้องการเรื่องของความรักต้องการเรื่องงานเงินอย่างเดียวเวลาผมพูดเรื่องของความรัก คุณก็ เอาข้อความรักเอาคำว่าความรักเปลี่ยนเป็นคำว่างานว่าเงิน นะคุณจะได้เนื้อหาในการฟังมากขึ้น ที่มันเหมาะสมกับตัวของเราอะที่เราอยากจะได้ ในทางกลับกันอย่างเงี้ย คนที่ ต้องการเรื่องความรักอย่างเดียวเวลาผมพูดเรื่องงานเรื่องเงินอย่างเงี้ย คุณมีเงินมีงานดีอยู่แล้วคุณก็เอาคำว่างานเงินเนี่ยเปลี่ยนเป็นคำว่าความรัก คุณจะได้เนื้อหาในการฟังที่มันเหมาะสมหรือว่าคุณอยากจะได้ในเนื้อหามากขึ้นอันนี้ผมก็เลยมาแนะนำเทคนิคในการฟัง ทีนี้จะเป็นด้านบวกที่ดี 70% เรื่องความรัก ก็สามารถที่จะแปลว่า ช่วงนั้นเนี่ยคุณจะมีเรื่องของการติดต่อที่คุณ ประสบความสำเร็จ เช่นอาจจะมีการเจรจาการพูดคุยกันบางสิ่งบางอย่างหรือ คุณอาจจะได้รับข้อมูลบางอย่างที่คุณไม่ได้คาดคิดมาก่อนเนปจูนเนี่ยเช่นข้อมูลที่คุณ รู้สึกว่า อยู่ๆก็ได้รู้ข้อมูลบางข้อมูลนี้ ซึ่งไอ้ข้อมูลที่คุณรู้เนี่ย มันก็เหมือนแบบจะต่อยอดทำให้คุณเนี่ย สามารถที่จะแบบ สานสัมพันธ์กับคนที่คุณคุยอยู่อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรืออาจจะเป็น คนไทยก็ได้อาจจะเป็นคนที่ เรามีความรู้สึกว่า ไม่ได้คาดคิด แต่ว่าถึงตอนนั้นก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องของที่ถูกใจคุณเพราะว่าจันทร์เนี่ยก็แปลว่าเหมือนแบบ อารมณ์ของเราเนี่ยได้รับของที่เราถูกใจว่าจุดเจ้าตา Ascendant แล้วก็มาแบบที่คุณไม่ได้คาดคิด อันนี้ก็มันก็จะเป็นทิศทางที่บวกอ่ะ ก็คือแบบประมาณว่าเราอาจจะไม่ได้คาดคิดว่าแบบ เราจะมีเรื่องของข้อมูลบางอย่าง หรือการติดต่อบางอย่างทางโลกออนไลน์อย่างนี้ก็ได้เพราะ ว่าเนปจูนมันก็จะแปลว่าเรื่องของ อากาศอากาศก็เหมือนแบบ อินเทอร์เน็ตก็มาอากาศได้ พอเนปจูนมันคือหมอกควันอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เหมือนอากาศอย่างเงี้ย เราจะเอามือไปจับหมอกจับควันอย่างเงี้ยใช่ไหมมาใส่ถุงมาใส่อะไรอย่างเงี้ยมันจับไม่ได้อะอันเนี้ยอินเทอร์เน็ตก็เหมือนอากาศนะ ก็คืออาจจะมีข้อมูลที่เราแบบไม่ได้คาดคิดแล้วก็ติดต่อบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ ทำให้เรามีความรู้สึกว่า ความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า เหมือนมีความสำเร็จบางอย่างที่เกิดขึ้นได้ อันนี้ก็จะเป็นด้านบวกที่ดี 70% เรื่องของความรัก